สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เพชรมาเติมน้ำมันนะคะ เต็มถังจ่ายไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ เสร็จแล้วจะไปหาข้าวเที่ยงทานไปดูกันว่าเพชรจะได้อะไรทาน ขับรถออกมาประมาณ สองกิโลค่ะ จากคอนโด มาเดอะสตรีทรัชดาค่ะเพื่อนๆ มีอาหารน่ากินหลากหลายเลย เล็งขนมหวานไว้ก่อนค่ะ วันนี้เพชรสั่งนะคะ ก๋วยเตี๋ยวน่องไก่มะระค่ะ ชามนี้ แปดสิบห้า บาท แต่ชามใหญ่เบิ้มค่ะเพื่อนๆ หน้าตาน่าทาน ใส่ผักสดเพิ่มเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง ขอเติมเครื่องปรุงนิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็พริกนิดหน่อยค่ะ หนึ่งช้อนเช่นกัน ช้อนเล็กๆค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็มาเติมน้ำส้ม หนึ่งช้อนค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้ค่ะ น้ำปลานิดหน่อยค่ะเพื่อนๆเนื้อไก่แค่ใช้ตะเกียบคีบนะคะ ก็ยุ่ยแล้วค่ะเพื่อนๆ เปื่อยดีจังเลยค่ะ ขอกระซิบบอกเพื่อนๆนะคะ ราคา แปดสิบห้า บาท แต่ว่าคุณภาพล้นจอค่ะ น่องไก่ชิ้นใหญ่แล้วก็เปื่อย เส้นก๋วยเตี๋ยวเหนียวนุ่ม เพชรทานหมดเลยค่ะ
ได้กี่อย่าง สามสิบ เอาเฉาก๊วยค่ะ ข้าวโพด ทับทิมกรอบ น้ำแดงค่ะ ค่ะ
แวะเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะเพื่อนๆ ซื้อของไปตุนไว้ในบ้านนะคะ กรณีหิวโหย มีฝรั่งสองสายพันธุ์นะคะ พันธุ์กิมจู แล้วก็ขวามือนี่เป็นพันธุ์ฝรั่งแป้นทองค่ะ เพชรเลยซื้อมาทั้งสองอย่างละลูกมาลองทานดูค่ะเพื่อนๆ
ข้าวปลาแกะ สี่สิบเก้า บาท โอ้โห น่ากินจังเลย สี่สิบเก้า บาท มีข้าว แกงพะโล้ ต้มมะระ ผัดกะเพรา แกงสับปะรด แกงเหลือง แกงขี้เหล็ก แกงหน่อไม้ แกงส้ม ถุงละ สี่สิบห้า บาท ห้าสิบห้า บาท สี่สิบเก้า บาท สี่สิบห้า บาท โอ้โห ห้าสิบ บาท น่ากินจริงๆ
จ่ายไป เจ็ดร้อยสามสิบห้า บาทค่ะเพื่อนๆ
วันนี้จะมาทดสอบนะคะว่า สอง ขวดแบบนี้ใช้เงินกี่บาทในตู้กดน้ำนะคะเพื่อนๆ อ่า ใส่หนึ่งบาทก่อน หนึ่งบาท หนึ่งบาทไม่เต็มขวดนะคะ ใส่บาทที่สองค่ะ
สองบาทจะได้ขวดกับเกินครึ่งค่ะ เกินครึ่ง ไปใส่บาทที่สามนะคะ บาทที่สามเงินยังเหลือค่ะ เพชรก็เลยเตรียมขวดเล็กแบบนี้มาอีกขวดหนึ่ง เงินสามบาทจะได้สองขวดนะคะ แล้วก็ ขวดขนาด
อีกหนึ่งขวดค่ะ ไม่เต็มนะคะ สามบาทค่ะ สองขวด อีกนิดนึง
ตอนนี้เพชรมายืนที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นใต้ตึกคอนโดนะคะ มามองหาอะไร ต้มยำ สี่ฟองสามสิบบาท น้ำสิงห์ขวดใหญ่สิบสี่บาท น้ำสิงห์ขวดใหญ่สิบสี่บาท น้ำขวดเล็กขวดละสิบบาท เจ็ดบาท เบียร์สิงห์สองขวดร้อยยี่สิบหก เบียร์ช้างห้าเก้า
มาค่ะ เพชรกำลังลองดูนะคะว่าเราจ่ายเงิน สองร้อยสามสิบสี่ แล้วเพชรจะใช้ชีวิตได้กี่วันนะคะ กับ คะน้าหนึ่งกรัม คะน้ายี่สิบบาทหนึ่งกรัมนะคะ ไข่ไก่สี่ฟองสี่ฟองสามสิบบาทค่ะ ต้นหอมสิบห้าบาทค่ะเพื่อนๆมีนม มีน้ำ มีมาม่าสาม มีอาหารทะเลหนึ่งปลากระป๋องจ้า มีขนม เปี๊ยะ มีโจ๊กนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เพชรจ่ายไปที่ สองร้อยสามสิบหกบาท มีน้ำแข็งด้วยค่ะหนึ่งถุง มาดูกันว่าทั้งหมดนี้เพชรจะอยู่ได้กี่วัน เช้านี้จัดก่อนเลยค่ะ โจ๊ก เริ่มต้นเลยค่ะ เพชรกินโจ๊กก่อนเลยค่ะ เช้านี้กับน้ำแข็งกับน้ำที่ซื้อมาค่ะ หนึ่งขวด มื้อเช้า ไม่ได้แต่งหน้านะคะเพื่อนๆ โจ๊กเซเว่นเนี่ยเวลาเรา อยากกินอะไรจืดๆ แล้วก็มีหมูหน่อยนึง โจ๊กก็อยู่แล้วค่ะ อืม นึกขึ้นได้ เอาต้นหอมมาใส่ดีกว่า ซื้อต้นหอมมา ใส่ต้นหอมเพิ่มดีกว่าเพื่อนๆ ล้างแป๊บนึงค่ะ ใส่ต้นหอมเพิ่มค่ะ ให้รู้สึกว่ามีผักเพิ่มนะคะในโจ๊ก ตอนนี้โจ๊กของเราก็ดูสุขภาพขึ้นมาทันทีเลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์นะคะ ตอนนี้ก็เก้าโมงกว่าแล้วค่ะ เพชรจะมา ทำกาแฟดื่มค่ะวันนี้ เมื่อคืนก็ ปวดคอนะคะ แล้วก็ตอนนี้ยังปวดหัวตุบๆๆ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าดื่มกาแฟแล้วจะหายปวดหัวหรือเปล่า บางครั้งก็เป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ มาดูกาแฟ ใช้กาแฟซองนะคะ เช้านี้ดื่มกาแฟกับขนมเปี๊ยะก่อนค่ะเพื่อนๆ ทานกาแฟกับขนมเปี๊ยะก่อนนะคะ มีรถ มองลงไปข้างล่างนะคะ เห็นว่ามี รถฟู้ดทรัคมาขายอาหารค่ะวันนี้ เดี๋ยวเพชรก็ คงจะได้อาหารเที่ยงเป็นรถฟู้ดทรัคค่ะ ตื่นมาก็ ปั่นผ้าลงเครื่องก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาตากผ้าก่อนแล้วค่ะ อยู่คอนโดที่เพชรอยู่ไม่มีระเบียงนะคะ เราก็ ตากผ้ามีพื้นที่จำกัดค่ะ มาดูกันว่าเพชรตากผ้าอย่างไร อ่า มีใต้ราวแอร์มีที่ห้อย ก็จะห้อยได้อยู่นะคะ หกเจ็ดตัว สิ่งที่ต้องทำทุกวันก็คือการกลิ้งที่นอนค่ะเพื่อนๆ ไม่ชอบที่นอนที่มีฝุ่น คือเมื่อคืนเรานอนก็จะมีเส้นผมมีเศษฝุ่นผ้า กลิ้งที่นอนทุกวันค่ะเพื่อนๆ พยายามทำให้ได้ทุกวัน อยู่ใช่ไหมฝุ่น แล้วก็เอาตัวกลิ้งที่เหลือเนี่ยแหละค่ะ มากลิ้งพื้น เหมือนการถูบ้านกวาดบ้านนะคะ ใช้เป็นแบบกลิ้งเอา
ค่ะ ก็เป็นแค่ สองสาม วันนะคะ ที่เพชรให้เพื่อนๆได้เห็นกันว่าเพชรใช้จ่ายในซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อของร้านสะดวกซื้อทานอาหาร food court แล้วก็ทานอาหาร food truck ที่มาขายที่คอนโด เดี๋ยวเพชรจะทำคลิปหน้าค่ะ รวมยอดค่าใช้จ่ายของหนึ่งเดือน จะมีค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ ค่ากินค่าอยู่การใช้ชีวิตของคอนโด คลิปหน้าเจอกันค่ะ